โอเค
โรนัลด์วิกิตี้
วิดวิกกี้คุณเป็นใคร
หน่วยงานรัฐ Sector Seven
ไม่เคยได้ยิน
ไม่มีวัน ลูกชายคุณเป็นเหลนกัปตันอาชิบาวิกิตี้ใช่ไหม
วิดวิกกี้
ขอผมเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
รอน พวกนี้มากันเต็มสนามเลยอะ
มีเรื่องอะไรกัน
ดูเหมือนว่าที่เขาแจ้งความรถหายเมื่อวาน น่าจะเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ
เขาตัดดอกกุหลาบของแม่ไปเฉย
ความมั่นคงของชาติเหรอ
ครับความมั่นคงของชาติ
เลยอะ โอ้ยตายแล้วมากันเต็มไปหมดผู้ชายใส่สูทอยู่รอบบ้านเราเต็มไปหมดดูสิดูโอ้ยเขา
ช่วยอย่าเหยียบหญ้าได้ไหมครับ
โอ้ยตาย
ขอตัวอย่างแล้วก็เครื่องอ่านไอโซโทปด้วยนะ
ถอนต้นไม้ออกจากสนามเฉยเลยคุณพระคุณเจ้า นี่อย่ามาแตะต้องต้นไม้ของฉันนะ
วางไม้ลงนะครับ
นี่นี่นี่นั่นมันโอเคโอเค
ผมมีอาวุธพร้อมยิงนะครับ
งั้นช่วยเอานายพวกนั้นออกจากสวนฉันด้วยไม่งั้นแม่จะฟาดให้ยับไม่เลี้ยงเลยคอยดูสิ
ช่วงนี้รู้สึกมันมีอาการไข้หรือปวดตามข้อมั่งไหมครับ
ไม่มี
อะไรเนี่ย
หวัดดีไอ้น้อง ใช่แซมหรือเปล่า
ครับ
งั้นรบกวนมากับเราด้วยนะ
ล้ำเส้นเกินไปแล้ว
คุณครับนี่ผมกำลังขอดีๆ ถอยไป
ห้ามเอาเข้าไปเด็ดขาด
คุณอย่าไม่นึกกับเราเหรอ
เปล่าแต่ผมจะแจ้งตำรวจเพราะมันชักเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากล
อืมใช่
ไม่ชอบมาพากล ก็ตรงที่คุณลูกชายคุณจะตูบแต่แหววคุณแล้วก็ปฏิบัติการที่คุณทำอยู่เนี่ย
ปฏิบัติการอะไร
นี่แหละที่เราต้องรู้ให้ได้
เหมือนเป็นการติดต่อโดยตรงครับ
จริงสิ ไอ้หนุ่ม
ครับ
ช่วยก้าวมาหน่อย
แค่ยืนเหรอ
ระดับสิบสี่ โฮเชจับเอาไปเลย
ขืนทำหมาฉันแล้วก็แกโดนดีแน่เลย
ได้ผลตรวจของพืชมาใหม่ส่งให้ผมทันทีนะ
ครับ ห้ามตอบอะไรทั้งนั้นนะครับห้ามตอบจนกว่าจะได้ทนาย
ว่าแต่ ไอ้ Ladies Man สองหนึ่งเจ็ดเนี่ยนะเป็น username ของเธอใน eBay ใช่ไหม
ครับคือแบบว่าพิมพ์ผิดนะครับก็เลยเลยตามเลย
และไอ้นี่ล่ะ
ผมชื่อแซมวิทวิกกี้ เป็นคนที่เจอ
ใช่เธอไหม
รถผมมีชีวิตโอเค
อ๋อใช่แบบนี้แหละฟังเหมือน Ladies Man
เห็นปะ ก่อนตายผมอยากจะบอกพ่อกับแม่นะว่า
เมื่อคืนเธอบอกตำรวจที่โรงพักว่ารถเธอสามารถแปลงร่างคือยังไง
คลิปจากภายใต้เตียง
ไหนลองอธิบายสิ
คือผมพูดอย่างนั้นจริงโอเคเออแต่มันเป็นอะไรที่ผมเข้าใจผิดไปอย่างแรงว่ามีคนขโมยรถผมไปอ่ะ
จริงอะ
จากผมเออจากบ้านผมแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่ามันกลับมาแล้ว
ไม่ได้กลับมาเองด้วย
อ๋อใช่
รถอะไรจะไปเองมาเองงั้นก็บ้าแล้วอะ
หาซะไม่มีอะแล้วรู้อะไรเรื่องเอเลี่ยนบ้างล่ะ
มนุษย์ดาวอังคารเหรอหรือว่าอีที
ไม่รู้อ่ะเออก็แค่เรื่องเล่านะคะ
ไม่ ใช่
เห็นนี่ไหม ตราอันนี้ทำอะไรก็ได้ไม่มีทางเอาผิด
เหรอ
รวมทั้งสั่งขังเธอตลอดชาติ
อย่าไปฟังพี่แกกำลังฉุนเพราะกำลังจะโดนเด้งไปเป็นยามหน้าห้าง
นี่แม่หนูเฟิร์สบลาอย่ามาลองดีนะ อย่าลืมว่าพ่อเธอขอลดโทษอยู่นะ
ฮะ ลดโทษเหรอ
ก็ไม่มีอะไรหรอก
แค่โจรขโมยรถรายใหญ่ไง
คือรถที่พ่อใช้สอนวิชาช่างฉันน่ะบางทีก็ไม่ใช่รถเราเองหรอก
เธอขโมยรถเหรอ
ก็ไม่มีตังค์จ้างพี่เลี้ยงอ่ะบางทีพ่อก็เลยหนีบฉันไปด้วย
ก็ไปดูประวัติวัยเด็กของเขาเองก็แล้วกันโจรชัดๆโจรสาวสุดสวย ว่าน่าเสียดายนะถ้าหากพ่อเธอจะต้องถูกปล่อยให้เน่าคาคุกไปจนตาย ฉะนั้นพูดมาได้แล้ว
มโหฬารมาก มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็น
ถ่วงน้ำหนักหน้ารถ
กำลังจะตกแล้วกำลังจะตกแล้ว
งานนี้ท่านสวยซะแล้ว ทุกท่าน ผมขอแนะนำเพื่อนให้รู้จัก ออปติมัสไพรม์
การจับเด็กมาแบบนี้เป็นการเดินหมากที่ผิดพลาดโอโตบอส ทำการปลดอาวุธข้าศึก หยุดนะ เอามานี่เลย
วันนี้
ดูท่าทางจะไม่กลัวเลยไม่อึ้งเลยเหรอที่เห็นพวกเรา
อ๋อคือ แบบว่า Sector Seven มีกฎ โอเค ผมไม่มีสิทธิ์สื่อสารกับคุณเว้นแต่เพื่อบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์
ออกมาจากรถเดี๋ยวนี้
ก็ได้ก็ได้ ฉันเหรอเออก็ได้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เร็ว
นี่นี่นี่เออก็ออกแล้วนี่ไงเห็นไหมออกเดี๋ยวนี้ละนี่ไงถือว่าฉลาดนะที่จู่โจมแต่ว่าไม่ไม่ฆ่าใครหรอก
ปลดกุญแจมือเก่งซะด้วย
สวัสดีว่ายังไงล่ะ
ถ้าไม่ควรรู้เรื่องนี้
ใช่
นี่ของจริงนะ <laughs> ฟังนะที่ฉันคุยกับเขาเนี่ยเหยียบเอาไว้เลยโอเค
แซม ฉันมีประวัติเพราะฉันไม่ยอมกล่าวโทษพ่อฉัน ชีวิตคนเราก็ต้องมีคราวที่ต้องยอมเสียสละอะไรกันบ้าง
ตัวใหญ่ปืนก็ต้องใหญ่ใช่ไหม
Sector Seven อยู่ไหน ตอบมา
ฉันต่างหากต้องสอบสวนเธอไม่ใช่เธอมาสอบสวน
รู้เรื่องเอเลี่ยนได้ยังไง
เอาพ่อแม่ผมไปไหน
ฉันไม่จำเป็นต้องตอบอะไรพวกเธอทั้งนั้น
เหรอ
เฮ้ยแต่ต้องฉันผิดกฎหมายนะ
ตรานี่ทำอะไรแล้วเอาผิดไม่ได้ใช่ไหม
ว่ามีเพื่อนเป็นหุ่นยนต์ยักษ์แล้วกล้ากลางขึ้นมาเลยนะเนี่ย
Sector Seven อยู่ไหน
จะรู้ไปทำไม
บัมเบิลบีหยุดล้อเลื่อนเจ้าคนนี้ได้แล้ว
นี่ช่วยบอกให้มันหยุดหน่อยได้ไหม
เอาละถอดเสื้อผ้า
ถอดเสื้อผ้าอะไร
ถอดเสื้อผ้าออกให้หมด
ไงเนี่ย
บังอาจขู่พ่อฉัน
นางหนู นี่จะเป็นจุดเริ่มต้น ของจุดจบชีวิตเธอ เธอมันโจร ยอมรับเถอะมันอยู่ในสายเลือด
น้ำเปรี้ยวนี่ เดินไปหลังเสา
ก็ได้ก็ได้
ทำอย่างนี้นะผิดข้อหาร้ายแรงนะ
ฉันจะตามล่าเธอ
ฉันจะล่าเธอ
เออเอาเถอะ
จะไม่มีปลาณีเลย
ไม่ปราณี
เชิญเถอะ
เข้าใจ ต้องรีบแจ้งคนอื่น โดยด่วนเลย
ทุกคนรู้แล้ว ได้ยินหมด